อาหารคลีนก็อร่อยได้ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Watt Chano อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่วัดก็ยังจะพาทำอาหารคลีนอีกนะคะ คือจะบอกว่าอาหารพวกนี้มันทำง่ายมากๆเลย เพราะว่า ส่วนประกอบต่างๆที่เราซื้อมาเนาะ เราไม่ได้ใช้หมดในคราวเดียวนะคะ เราก็จะแบ่งทำได้ตั้งหลายๆรอบนะคะ ได้ตั้งหลายครั้งนะ เช่น บรอกโคลีเนี่ยหัวหนึ่งก็หัวใหญ่มากเลย เดี๋ยวเราจะแบ่งทำส่วนหนึ่งนะคะ ไก่ก็ใช้ชิ้นเดียว แล้วก็เห็ดเนี่ย เห็ดซื้อมาเยอะเหมือนกัน แต่ว่าก็แบ่งใช้นะคะ ใช้แค่ ชิ้นเดียวเหมือนกัน ส่วน อย่างเช่นหอมหัวใหญ่เนี่ยเราใช้ไป 2-3 ครั้งแล้วนะ แล้วก็มะเขือเทศเนี่ยค่ะ ก็แบ่งใช้นะคะ แครอท ก็ ใช้ไปหลายรอบแล้วนะคะ อันนี้เป็นบีทรูท ไข่ต้มค่ะ วันนี้จะใช้ไข่ต้มเนาะลูกหนึ่ง มาดูวิธีทำกันต่อเลยค่ะ บรอกโคลีเนี่ยเราก็จะหั่นเอา แค่ไม่กี่ส่วนนะคะ ตัดเป็นช่อๆเนี่ยค่ะ ช่อหนึ่ง ใช้แค่2ช่อก็น่าจะพอ 2ช่อแค่นี้ค่ะ แล้วก็ส่วนที่เป็นต้นเนี่ย พี่วัดก็จะใช้ด้วยนะคะ เราก็จะเอาเปลือกออกเนาะ อันเนี้ยตรงเนี้ยค่ะมันจะทานได้กรอบ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ส่วนนี้ก็จะกรอบๆนะคะ ก็จะหั่นเป็นชิ้นๆได้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่านี่ก็ได้เยอะแล้ว เพราะว่า ใช้ แค่2ช่อก็พออย่างที่บอกนะคะ ก็ได้เยอะแล้วสำหรับ1จานนะคะ อันนี้เราจะนำไปผัดหรือไปอบไปต้มก็ได้นะคะ ได้เยอะเชียว บางทีเดี๋ยวนี้ไปเวลาไปซื้อของตามห้างเนาะ เห็นเด็กๆวัยรุ่นเขาก็ ไปซื้อผักซื้ออะไรมาทำกับข้าวเองเหมือนกัน ซึ่ง ได้ยินเขาคุยกัน เอ๊ะ อันนี้จะเอาไปทำยังไง เอาไปทำแบบไหน เขาก็จะนึกไม่ออกเนาะ แต่อย่างเราเวลาที่ทำอาหารเนี่ย เราก็จะ ไม่ต้องดูตำราด้วยซ้ำไปเนาะ เพราะเราเคยทำกันมาก่อน หอมหัวใหญ่นี่เราก็จะมาใช้แทนกระเทียมเจียวนะคะ เวลาที่เราทำเป็นผัดผักเนาะ วันนี้มีผักเยอะบรอกโคลีเยอะแล้วนะ ก็จะใช้แครอทไปนิดเดียวนะคะ เพราะว่าแครอทนี่ใส่เพื่อเพิ่มสีสันนิดๆหน่อยๆนะคะ ใส่แค่นี้ค่ะ จะเห็นว่าเราใช้ของที่ซื้อมาเนี่ยได้แบบคุ้มค่ามากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราทำอาหารทานเองเนี่ยมันประหยัดมากๆเลยนะ มะเขือเทศก็เพียงครึ่งลูกนะคะ หั่นแบบไหนก็ได้นะคะ น้องๆ น้องๆที่มาทำตาม จะหั่นแบบไหนก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความสะดวกของเรา อันนี้เป็นบีทรูท ก็ใส่ไม่มากนะคะ อันนี้ก็จะสีสันจัดจ้าน ใส่แค่นี้ค่ะ แค่นี้ก็ได้เต็มจานแล้วนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม เห็ดและเนื้อไก่นี่ก็จะเป็นประเภทโปรตีนเหมือนกันนะคะ เราก็จะ ผัดรวมกันเลย ใช้ได้เลยนะคะ หั่นแบบไหนก็ได้ค่ะ นี่ว่าทำจานเดียวนะ ของยังเยอะขนาดนี้ พอเรามีของหลายๆชนิดนะ มารวมๆกันน่ะ มันก็จะได้เป็นจำนวนมากนะคะ ไก่กับเห็ดนี่เราก็จะใส่เกลือพริกไทย แล้วก็น้ำมันมะกอก หมักไว้สักแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปทอดนะคะ เพื่อความสุกกรอบนะคะ ก็จะลวกบรอกโคลีไปก่อน ใช้วิธีต้มไปก่อนเนาะ ทำแบบนี้มันจะได้เขียวค่ะเพื่อนๆ เขียวกรอบนะ สุกด้วย สุกทั่วถึง แล้วก็ใส่เกลือลงไป ทีนี้เราก็จะมาผัดด้วยเนยนะคะ เนยนี่เขาบอกว่าเป็นเนยที่ มี ครีมพาสเจอไรซ์ 97.9 เกลือบริโภค 2% น่าจะมีประโยชน์อยู่นะคะเพื่อนๆ หัวหอม หอมหัวใหญ่ค่ะ ลงไปผัดกับเนยให้หอมก่อนเนาะ สำหรับ 1 จานนะคะเพื่อนๆ สำหรับ เด็กๆสาวๆวัยรุ่นที่เขาจะทำ อาหารทานเองที่บ้านเนาะ ทำที่ไหนก็ได้นะ อยู่ที่บ้านอยู่หอพัก วัตถุดิบต่างๆก็หาได้ไม่ยากนะคะ ในตามท้องตลาดทั่วๆไปเนี่ย เสร็จแล้วก็ใส่ ไก่กับเห็ดลงไปผัดรวมกันเลยนะคะ ใส่มะเขือเทศที่มันมีความฉ่ำน้ำลงไปนะคะ ผัดไก่เห็ดเนี่ยให้สุกนะคะ แล้วเราก็แล้วแต่นะตอนขั้นตอนนี้ใครจะปรุงรสเพิ่มก็ได้ แต่สำหรับพี่วัดเองเนี่ย เมื่อกี้ใส่เกลือและพริกไทยไปแล้วก็โอเค เพราะว่าเราจะได้รสชาติจากหอมหัวใหญ่ มะเขือเทศนะ มันก็จะได้รสชาติอร่อยแล้วนะคะ ของพี่วัดพอแค่นี้ แล้วส่วนที่เป็นผัก ที่เราต้มไว้แล้วนะคะ ก็จะ ใส่ไปได้เลยค่ะ จานเบ้อเร่อเลย อันนี้คือส่วนที่เราต้มไปก่อนเนาะ หอมเนย ทุกอย่างรวมกันแล้วมันจะหอมอร่อยนะคะเพื่อนๆ ได้กลิ่นเนยแล้วก็ได้กลิ่นพริกไทยนะคะ ตักใส่จานเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยนะเนี่ย จานหนึ่งจานเยอะเลยตอนแรกนึกว่าจะได้ไม่เยอะ เนี่ยค่ะ อาหารคลีนของเราก็เสร็จเรียบร้อยอร่อยด้วยนะคะ วันนี้ชงกาแฟด้วยนะคะเพื่อนๆ เป็นกาแฟดำเนาะ เป็นกาแฟคั่วกลาง กาแฟเราก็พร้อมแล้วนะคะ เยอะแล้วไม่รู้จะกินไหวหรือเปล่า มีไข่ต้มลูกหนึ่งนะ กาแฟดำ ขนมปังชิ้นหนึ่ง ทาครีมชีสนะคะ อันนี้ก็คืออาหารคลีนของเรานะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิปค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ทานอาหารที่ใส่ใจสุขภาพนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ